สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ กับเรื่องราวในโลกภาพยนตร์ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับแคนครับเริ่มต้นช่วงแรกของรายการกันดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับข่าวฝากจากทางเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex นะครับกับภาพยนตร์มากมายที่รอเข้าคิวฉายกันนะครับในสุดสัปดาห์หน้านั่นคือ
อืม
สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งมีภาพยนตร์ดังนี้นะครับ The Matrix Resurrection
นี่
พอจบไตรภาคไปนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ สี่
ครับ
ของแฟรนไชส์ สาม ตอนที่ผ่านมา แล้วแน่นอนเป็นการกลับมาของคีนูรีฟแล้วก็ทีมงานของผู้กำกับลานาวาชอฟสกี้ที่เขาบอกว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อเส้นเรื่องกันยังไงก็ต้องไปค้นหากัน
อืม นอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ ภาคต่อของแอนิเมชันที่ทุกคนรอคอยนะครับ ซึ่งในภาคนี้ครับอเล็กบอลวินก็กลับมาให้เสียงพากย์ตัว Boss Baby อีกครั้งนะครับ
ใช่ครับ
หลายเรื่องราวให้ติดตามกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะอยากเช็ครอบหรือว่าอยากซื้อตั๋วครับ สามารถเข้าไปได้เลยครับ ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ ดอท คอม นะครับ หรือว่าทางแอปพลิเคชันของ Major Cineplex ครับ และแน่นอนครับ เริ่มต้นรายการวันนี้เราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะครับ ที่รับรองว่าคอหนังคอบันเทิงแบบคุณไม่ตกข่าวอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ติดตามช่วงแรกเลยครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซีรีส์ที่สร้างความเกรียวกราวในยุคนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่อง Squid Game ซึ่งก่อนที่จะโดนเรื่อง Hellbound โค่นแชมป์ Squid Game เป็นซีรีส์เกาหลีที่มีคนดูมากที่สุด มียอดคนดูกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนภายในหนึ่งเดือน แถมยังเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกที่ทะยานสู่อันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้นทุนการผลิตค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาท เมื่อเทียบกับมูลค่าที่สร้างให้กับบริษัทเกือบ เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สามหมื่น ล้านบาท Oh my god นอกจากนี้ยังทำให้นักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นอีจังเจ ปังปูริเย่เขาไปอีก และนางแบบสาวโฮยอนจังก็กลายเป็น global ambassador ของแฟชั่นแบรนด์หรู อย่างหลุยส์วิตตองไปโดยปริยายจ้า และเพื่อเป็นการตอบแทนทีมงาน ค่าย NETFLIX ก็ได้แจกโบนัสย้อนหลังให้กับทีมงานนักแสดง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่ายยักษ์ใหญ่นั้นส่วนใหญ่ไม่ทำกัน เพราะหากซีรีส์เรื่องไหนกระแสดีงาม ค่ายก็จะตอบแทนด้วยการเพิ่มค่าตัวในซีซั่นหน้าค่ะ โดยสื่อสำนัก Bloomberg ก็อธิบายว่าส่วนใหญ่หลังจากซีรีส์เรื่องหนึ่งประสบความสำเร็จแล้ว รายได้ก็จะเข้าค่ายไม่ใช่เข้ากระเป๋าผู้สร้างหรือนักแสดง ยกตัวอย่างเช่น ผู้สร้าง Game of Thrones ซีซั่นแรกๆก็ไม่ได้ทำเงินเท่าไรหรอก แต่พอซีซั่นท้ายๆ แหมดังแล้วนี่ก็เจรจากันได้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับทีมงานนักแสดงด้วย เพราะหลังจากนี้ทุกคนก็จะจับตามอง Squid Game อีกครั้ง เพราะผู้กำกับวังดองยุกก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วค่ะว่ากำลังเร่งถ่ายทำซีซั่นสอง จากบทเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเทมิสกิรา งานนี้ขอพลิกมาฝั่งร้ายบ้างอะไรบ้างสำหรับ Gal Gadot ที่คอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าจะมารับบทเป็น Evil Queen หรือแม่มดในภาพยนตร์ Live Action Reboot ของดิสนีย์เรื่อง Snow White กับคนแคระทั้ง เจ็ด ขา และหลังจากที่เป็นข่าวได้ไม่นานแฟนคลับของแม่ก็ออกมาทำ fan art ต่างๆ ทำให้แม่ปลื้มไม่น้อย ขอเอามาอวดลง ไอ จี ซะเลย โดยภาพยนตร์เรื่อง Snow White และคนแคระทั้ง เจ็ด จะเป็นการหยิบเรื่องราวของ Snow White มาตีความใหม่ และคาดว่าจะผ่านมุมมองของแม่มด และผู้ที่มารับบทเป็นเจ้าหญิงหิมะขาวคือ Rachel Zegler ที่กำลังเป็นที่จับตามอง เพราะเธอกำลังจะคลอดภาพยนตร์เรื่อง West Side Story ในเดือนธันวาคมนี้ แถมยังมีบทใน Shazam Fury of the Gods อีกด้วยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมค่ายดิสนีย์หันมาเอาดี หยิบเรื่องราวของ Super Villain หรือวายร้ายตัวแม่แม่มาทำเป็นหนังเรื่องแยก เพราะกระแสตอบรับเรื่องแม่มาลีหรือ Maleficent หรือไม่ก็ Cruella ก็ดีเกินคาด แถมการดึงซูเปอร์สตาร์อย่าง Gal Gadot ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กและไฮไลท์ของเรื่องเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อพูดถึงแม่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพักหลังนี้แม่ฮอตมาก นอกจากจะเพิ่งปล่อยภาพยนตร์เรื่อง Red Notice ทาง Netflix แล้ว เธอยังมีภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman ภาค สาม และชีวประวัติของ Cleopatra ที่รอคิวถ่ายอีกด้วยค่ะ ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง House of Gucci ได้ลงฉายในสหรัฐอเมริกาและประเทศอังกฤษ ก็ทำให้สื่อหลายสำนักต่างยกให้แม่มอนสเตอร์อย่าง Lady Gaga เป็นหนึ่งในตัวเต็งต่อจากสาวคริสติน สจ๊วตในการเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ของปี สองพันยี่สิบสอง โดย House of Gucci ซึ่งกำกับการแสดงโดย Ridley Scott เป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงมาจากคดีฆาตกรรมที่สั่นสะเทือนโลกแฟชั่น เมื่อ Patrizia Reggiani อดีตภรรยาของทายาทกูชีอย่าง Maurizio Gucci ได้ก่อเหตุจ้างมือปืนสั่งสังหาร Maurizio หน้าออฟฟิศของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งในเวลาต่อมาเธอก็ได้รับโทษติดตารางถึง ยี่สิบเก้า ปี ก่อนที่จะพ้นโทษไปเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา และแน่นอนบทของแพทริเซียก็ได้ถ่ายทอดโดยศิลปินหญิงดีกรีรางวัลออสการ์อย่าง Lady Gaga ซึ่งเคยคว้ารางวัล Best Original Song และเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง A Star Is Born เธอก็ทุ่มตัวสุดๆสำหรับเรื่องนี้ เพราะเขาใช้เวลามากกว่า สาม ปีในการศึกษาตัวละคร และนำคาแรคเตอร์ของแพทริเซียมาใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าปีครึ่ง แถมยังพูดเลียนแบบสำเนียงอิตาเลียนมากกว่า เก้า เดือนด้วยค่ะ แต่เมื่อนำ Method Acting เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ทำให้สาวกากาเกือบจะเป็นโรคแพนิค ครั้งที่เธอเดินออกตลอนในประเทศอิตาลี เพราะเธอไม่ได้ออกไปไหนมาไหนมาสองเดือนแล้ว และลืมไปว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในกองถ่าย เทอมสุดตัวขนาดนี้ก็รอลุ้นรายชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงได้เลย เพราะคาดว่าจะไม่จำกัดแค่ออสการ์ แต่รอเดินสายรับรางวัลการแสดงอื่นๆได้เลยค่ะ
โอ้โห ข่าวคราวเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย
ครับ
เด็ดๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ห้ามพลาดทุกประการนะครับ ข่าวดีๆแบบนี้ อัปเดตดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามกับเราสองคนได้นะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์ครับแคน
ใช่เลยครับ พักกันแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้หลายคนรอคอยเหมือนกันฮะ SPIDER-MAN No Way Home สักครู่เดียวครับ
Seek, I'm in.
Looks like old code. This feels like a trap.
I'm gonna check it out.
The Matrix Resurrections สิบหก ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
เมื่อปรสิตกลายพันธุ์ตัวใหม่ถือกำเนิดกับพลังขย่ำสุดโหดที่จะทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าโคลัมเบียพิกเจอร์สและมาเวลภูมิใจเสนอการต่อสู้ครั้งใหญ่แห่งสายพันธุ์ระหว่างสองอสูรผู้ล่าเวนอมศึกอสูรแดงเดือดวันนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend นะครับกับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูแคนครับ การผจญภัยของ Spider-Man เนี่ยมันมาถึงภาคที่ สาม ละในฉบับของหนุ่มทอมฮอลแลนด์
อืม ครับ
ภายใต้ชื่อ SPIDER-MAN No Way Home ธีมของเรื่องจะไปเล่นกับคำว่า Multiverse หรือจักรวาลคู่ขนาน
ครับ คือต้องบอกว่า Spider-Man เนี่ยเรามีหลายจักรวาลนะฮะตั้งแต่โทบี้แม็กไกวร์นะครับมาแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะครับไม่แปลกเลยครับที่ในภาคนี้เราจะนำวายร้ายตัวก่อนๆเนี่ยนะฮะเอามารวมกันอยู่ใน
อืม ใช่
Spider-Man ภาค สาม นี้นะครับแหมคิดแล้วก็น่าจะมันเหมือนกัน
เที่ยวนี้เนี่ยโดยเนื้อหาสาระเนี่ยจะคือความปั่นป่วนระดับจักรวาลเลยหนุ่มพีเตอร์พาร์เกอร์เขากำลังตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นใครละเขาคือ
ครับ
Spider-Man เขาก็มาติดต่อจอมขมังเวทอย่างด็อกเตอร์สเตรนจ์เพื่อให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยร่ายเวทมนต์ลบความทรงจำของประชากรโลกแต่การร่ายเวทมนต์เที่ยวนี้เนี่ยมันสร้างความปั่นป่วนในจักรวาลคู่ขนานเพราะเราจะเห็นอริ
ครับ
ของจักรวาล Spider-Man นั้นหลุดเข้ามาในจักรวาลปัจจุบันของพีเตอร์พาร์เกอร์ฉบับทอมฮอลแลนด์
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอัลเฟรดโมลินาซึ่งรับบทเป็นด็อกเตอร์ออคโตพุส
ครับ
ถ้าเราจำได้จาก Spider-Man ภาค สอง ในปี สองพันสี่ โอ้โห
โอ้โฮ
นอกเหนือยังมี Green Goblin ยังมี Sandman ยังมี Lizard และแน่นอนมี Electro ตัวร้ายมามากขนาดนี้มันก็มีหลายกระแสบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะมี Spider-Man ตัวอื่นเข้ามาในจักรวาลด้วยไหม
อืม
ก็คงต้องไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ
ใช่เลยครับ แต่ว่าวันนี้นะครับในรายการของเรามีตัวอย่างของ SPIDER-MAN No Way Home มาฝากกัน ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors from every universe.
Hello, Peter. You're flying out into the darkness to fight ghosts.
What do you mean?
They all die fighting Spider-Man. It's their fate. I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
Look, there has to be another way!
There isn't. They're a danger to our universe.
I can't save everyone.
แคนครับเราต้องยอมรับว่ามีแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งพอจบตอนที่สามเนี่ยในปี สองพันสามเนี่ยมันเป็นเวลา สิบแปด ปีละ
อืม
แฟนๆก็นึกอยู่ว่าเรื่องมันจบแล้วทำไมถึงมีใหม่
ครับ
พี่หมายถึงเรื่องราวของภาพยนตร์แฟรนไชส์เรื่อง The Matrix ซึ่งตอนจบนั้นคือ The Matrix Revolution เนี่ยฉายในปี สองพันสาม เท่ากับปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
มันคือ สิบแปด ปี
อืม
วันนี้กลับมาละภายใต้ชื่อ The Matrix Resurrection
คือต้องบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เนี่ยนะครับ เกิดขึ้น ยี่สิบ ปี หลังจากเหตุการณ์ The Matrix Revolution นะครับ นีโอเนี่ยก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะฮะ ที่ซานฟรานซิสโกเป็นโทมัสแอนเดอร์สันเหมือนเดิม จนวันหนึ่งครับ เขาได้มีโอกาสไปเจอทรินิตี้ในร้านกาแฟ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจำกันไม่ได้ จนมอร์เฟียสเข้ามาแล้วก็ให้กินยาเม็ดสีแดง นั่นจึงทำให้เขาทั้งสองต้องเข้าไปอยู่ในโลก Matrix อีกครั้งหนึ่งครับ
เราต้องยอมรับว่าตั้งแต่เราจำความได้เกี่ยวกับ The Matrix ตัวยาเม็ดเนี่ยมันเป็นใบเบิกทางสู่อีกมิติหนึ่งที่คู่ขนานกับเรา
อืม
ส่วนหลายๆคนก็คงจำได้ว่าเป็นโลกที่ปัญญาประดิษฐ์นั้นได้สร้างขึ้นมาคู่ขนานเพื่อควบคุมมนุษยชาติ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวผู้กำกับลานาวาชอฟสกี้เนี่ยเขาบอกว่าเที่ยวนี้มันจะถึงเวลาละที่เขาจะคลี่ปมทุกๆอย่างที่คนไม่เข้าใจ
อืม
เกี่ยวกับ The Matrix เนี่ยใน Resurrection ก่อนที่เขาจะเดินต่อกับตัวละคร
ครับ
Neo และ Trinity
น่าสนใจนะครับ วันนี้ฮะเรามีตัวอย่างครับของ The Matrix Resurrection มาให้ได้ติดตามกันนะครับ ติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
Billions of people just living out their lives, oblivious.
But this is the moment for you to show us what is real. I remember this.
So deja vu. And yet it's obviously all wrong. Maybe this isn't the story we think it is.
They taught you good, made you believe their world was all you deserved. But some part of you knew that was a lie. Some part of you remembered what was real.
It's so easy to forget how much noise the Matrix pumps into your head. Something else makes the same kind of noise. War.
What happens to Neo?
The most important choice in Neo's life is not his to make.
She believed in me. It's my turn to believe in her.
Part of me feels like I have been waiting my whole life for you.
If you want to see Trinity again, Viper!
I saw this in a dream. My dream ended here.
Mom, if you had eight arms, what would you do with the extra ones?
Hey! I would just show them off and call myself the Spider Lady.
Good answer, Mom.
Good night.
I love you, Mom.
David?
It's time, time again.
David! David, wake up! Help!
We couldn't find evidence of forced entry.
I did not imagine it. David, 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 David.
I believe you. We don't know what this is.
I haven't been completely honest with you. I was raised in a cult.
Wake up, honey.
I wasn't sure if it was them, but now I know.
Mommy, wake up. I was dreaming.
What about?
I was drowning in a river of blood.
How could something so beautiful and innocent come out of such evil?
She had suffered such terrible abuse in her life. She had retreated into a fantasy world.
If this is real, she needs our protection. And what if it's not?
Everything hurts.
It's time again. Say the words.
You have no idea what he's capable of.
Come closer.
They awakened something in him.
It's all in your head.
Show yourself!
Whatever I do, I will always take care of you.
คุณผู้ชมครับแคนครับ พักชมโฆษณาสักครู่ ถ้ายังไม่อิ่มกับเรื่องราวของ The Matrix Resurrection ช่วงหน้าเราสองคนมีเบื้องหลังมาฝากกันครับ
เมื่อ multiverse ถูกเปิดด้วยพลังแห่งเวทมหาสงครามของ SPIDER-MAN กับเหล่าวายร้ายจากทุกจักรวาลจึงอุบัติ เกมเผด็จศึกครั้งใหญ่ยิ่งที่คนทั้งโลกรอคอย SPIDER-MAN No Way Home ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อและนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับสนับสนุนช่วงโดย
ครับ
Golden Duck แคนเราต้องยอมรับว่าหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยพอมันไปเจออุปสรรคที่มันควบคุมไม่ได้ กว่าจะทำให้หนังเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จปิดกล้องได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มหาศาลมาก
อืม
พี่ยกตัวอย่างนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ The Matrix Resurrection หนังเรื่องนี้เริ่มถ่ายทำในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ถ่ายทำที่นครซานฟรานซิสโกในสหรัฐอเมริกา รู้ไหมว่าข้อจำกัดของการถ่ายทำเนี่ยเพราะมันไปถ่ายทำในเมือง แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยต้องรวบรวมแล้วเป็นเงินมากกว่า สี่แสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ
โอ้โฮสูง
ซึ่งเป็นเงินมหาศาลมากถ้าเราคูณด้วยเงินบาทของเราวันนี้
ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนักมาก ๆ ครับ ก็คือพอเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เจอพิษของโควิด สิบเก้า นั่นจึงทำให้การถ่ายทำต้องหยุดชะงักรวมถึงมาตรการต่าง ๆ ด้วยเนี่ยนะครับ ถึงขั้นผู้กำกับอย่างลาน่า วาชอสกี้เนี่ยนะครับ ถึงขั้นบอกว่าไม่อยากจะกำกับแล้ว แต่ด้วยนักแสดงแหละครับ แล้วก็ทีมงานที่ทุกคนเป็นกำลังใจสำคัญครับ ก็เลยทำให้เธอนั้นตัดสินใจกลับมากำกับต่อจนจบ
พอเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยทีมงานไปปักหลักถ่ายทำกันต่อที่กรุงเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนี
ครับ
และการถ่ายทำทุกอย่างนั้นก็เสร็จสิ้นภายในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเพื่อที่ทีมงานนั้นจะไปทำ post production ทำการตัดต่อเพื่อให้ฉายให้ทัน
อืม
ปีนี้เดือนธันวาคมและเดือนธันวาคมก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ครับ
ใช่ครับ ในวันนี้นะครับเรามีเบื้องหลังของภาพยนตร์ The Matrix Resurrection มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Golden Duck
Mister Anderson.
It's sort of impossible to articulate how it's seeped into our minds and culture. I can't even remember not having seen it. I can't remember my life before the world of the Matrix.
What you know you can't explain, but you feel it. The Matrix. Do you want to know what it is?
The Matrix as an idea has lasted twenty years. People use terminology like, are you gonna take the red pill?
You're either gonna take that blue pill or you're gonna take the red.
Everything entered pop culture and stayed. We say a glitch in the Matrix, the fact that that's a part of the lexicon.
Oh, deja vu.
Deja vu is usually a glitch in the Matrix. It happens when they change something.
I think this is one of the few movies that has really has seeped its way into every kind of facet of popular culture.
I'll run into young people who've done college courses, all of the philosophies and ideas around the Matrix.
It's this amazing, magical, mythological world that has been created using numbers and digits. But it's actually about consciousness. It's actually about thought.
Billions of people just living out their lives. Oblivious.
You'll hear the sentences, "The Matrix changed my life." So I just say, thank you, changed mine too.
ช่วง Celluloid Quote
I'm the only one who can stop them.
และก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง The Amazing Spider-Man ซึ่งฉายในปี สองพันสิบสอง มาฝากดังนี้นะครับ We all have secrets, the ones we keep and those ones that are kept from us.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าเราทุกคนต่างมีความลับ ความลับที่เราเก็บไว้ และความลับที่ถูกซ่อนจากเรา
น่าเสียดายมากครับแคน
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุจนะครับเราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับในรายการ Celluloid ทุกวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นั่นคือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ใช่ครับ ท่านไหนที่พลาดชมรายการของเรานะครับ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ครับ ทาง YouTube Channel Celluloid ที วี Show ครับ หรือว่าไปพูดคุยกับเราที่ Facebook Fanpage Celluloid นะครับ รวมถึง สอง ช่องทางใหม่นะฮะฝากกันไว้ด้วย ก็คือทาง Twitter แล้วก็ Instagram Celluloid ที วี Show ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมการถ่ายทำรายการของเราทั้งคู่อยู่ภายใต้การควบคุมมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับจากทางสาธารณสุขนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราทั้งสองและทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันอย่ากาดตกหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะครับใส่หน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างการรักษาเนื้อรักษาตัวพร้อมกับการดูแลคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณและคนรอบข้างคุณนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้เราพิชิตโรคภัยครั้งนี้ให้จนสำเร็จนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขสุดสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเราสองคนนะครับวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ